อันนี้เป็นเท้าไก่นะฮะข้าวฟู
ที่ข้างในเป็นครีมอ่ะ
อร่อยไหมนมสดทอด นมทอด แต่ว่าเขาก็ตกแต่งแบบสถาปัตยกรรมแบบ lijiang โบราณ อ๋อ เป็นเตาเอ่อเป็นเตาบาร์บีคิวข้างนอกโอ้ชิมชิมให้ทุกอันไม่ได้เลยเพราะว่ามาเรื่อยๆครับอืม มันหนึบหนึบหอมกระเทียมด้วย
啊，是那个问您贵姓，姓赵，赵女士是吗？哦，手机尾号是五七五三是吧？对，五三五七。
这个的话就是儿童是吧？
是的，这个小朋友是儿童票，我们是小朋友是。
嗯嗯，我已经买了两个，我就再补一个大人的。
嗯，这个是
这个这个不是多，
สโนวี่
还没有这个高。
สโนวี่ยังไม่ได้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้จิตจิตสวัสดีสวัสดีค่ะโอเค
这个鸡肉也好吃，这个是鸡油饭。小雪，你在偷吃到的那个吗？
没有。
โอเจล วันนี้เรามากินอะไรที่ไหน
ติ่มซำ
เรามากินติ่มซำ
โรงแรมชื่ออะไรนะ
โรงแรมนั้นคอนติเนนทัลคอนติเนนทัลก็อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ครับมากินโรงแรมนี้ฮะ
那个
อินเตอร์คอนติเนนคอนติเนนทัลครับ
你要这个吗？你要大人
ที่ lijiang ฮะ lijiang Ancient Town นะครับก็คืออยู่ที่เมืองโบราณ lijiang ฮะ
再给我一套，谢谢。
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณ lijiang นะฮะ
然后这个这个给撤了两套。
ตอนนี้ซีซีก็ยังต้องใช้ ตัวของเด็ก จานเด็กนะครับ เพราะว่า ซีซี ซีซีไม่ค่อย ไม่ค่อยเขาเรียกอะไร ยังแบบว่า
อย่าพูด
<laughs> ซีซีรู้จักติ่มซำไหม ทีซีเคยกินที่ประเทศไทยนะทีซีจำไม่ได้แล้วกินตั้งแต่ตอนเด็กแล้วฮะ เดี๋ยวนี้ทีซีเขาตัวสูงนะฮะ เดี๋ยวนี้แบบว่ากินเยอะมากๆเลยแต่ว่าไม่อ้วนนะครับตอนนี้สูงมาก สูงเท่าไหร่แล้วไม่รู้เมื่อกี้วัดแล้วสูงเท่าไหร่เนี่ยได้ดูป่ะ
อ่าไม่เกือบจะถึงร้อยสี่สิบ เกือบจะร้อยสี่สิบแล้ว
เกือบ อ๋อแต่ยังคิดเป็นเด็กอยู่เนาะเพราะว่าที่นี่ถ้าเกิดเกินร้อยสี่สิบเขาจะคิดเป็นราคาผู้ใหญ่ฮะเออช่วงนี้ยืดยืดอย่างเดียว
ใช่
วันนี้เรามากินติ่มซำกันนะที่นี่
เรานั่งเฉยๆนะ ไม่ต้องไปจับนั่นจับนี่นะคะ
อ่าแต่ว่าเป็นติ่มซำที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรจะเรียกบุฟเฟ่ต์ได้หรือเปล่าคือ คือมันสั่งได้ตลอดฮะเราไม่แต่เราไม่ได้ตักเองนะฮะคือมันมันเหมาเลยอะราคาเท่าไหร่เจียวเดี๋ยวถามเจียวดีกว่า
เออพอดีอาหารแบบนี้คือเขาเพิ่งออกใหม่
给我
อ่า
เหมือนว่าเมื่อก่อนไม่มี
一个。
ก็คือเห็นมีคนแชร์เนาะก็เลยซื้อผู้ใหญ่คนหนึ่งร้อยสามสิบแปดหยวน
你就只有一个呀。
อืม
เด็กเขาเสียเก้าสิบแปดแต่
อ่าเด็ก
อายุไม่เออก็คือความสูงไม่ถึงร้อยยี่สิบเขากินฟรีแก
อ๋อสรุปคือ
เราก็กินได้แบบ ไม่จำกัดก็คือกินเท่าไหร่ก็กินสามสามสามได้เลย
ไม่จำกัด แต่เราไม่ต้องตักเองคือเราสั่งจากเมนูเอา
ไม่ต้องไม่ต้องเขาเอามาให้
อ๋อผู้ใหญ่ ตอนนี้ก็คือคนเสียเงินก็จะมีเจียวมีผมแล้วก็มีซีซีนะฮะ ร้อยสามสิบแปดร้อยสามสิบแปดเป็นสองร้อยเจ็ดสิบหกแล้วนี้เท่าไหร่นะ
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด ก็ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบฮะ
อืม 现在的话是可以点了吗？
อ่าสามร้อยเจ็ดสิบก็ประมาณเท่าไหร่
还是说
为什么没有？
คูณคูณประมาณห้าเข้าไปครับก็ประมาณ
为什么没有被？
หนูกินอันนี้หนูใช้อันนี้
อ่าประมาณพันหกพันเจ็ดนะฮะ
มันหน้าอย่างนี้ไม่สวยนะ
我来跟你告诉我，我来告诉你。
อันนี้เขาให้
ไม่ไม่ไม่มามาดูก่อนนะ
อ๋อนี่ต้องติ๊กให้เขาใช่ไหม
妈妈，我要水，我要水水。
อืม อันนี้เป็น เอ่ออันนี้ อ่าอ่าอ่าอันนี้อันนี้อันนี้
妈妈要水。
这个吗？อ่าอันนี้อันนี้
爸爸，红红水吗？
ค่ะ ผมสวยไหมเหรออ๋อเขาบอกว่า ผมหนูวันนี้สวยไหมนะฮะ นี่ สวยสวยสวย วันนี้ผมเหมือนเจเจเลยใช่ไหม นี่วันนี้เขาทำผมอย่างนี้ฮะเหมือนกับซีซีเลยครับ ทรงเดียวกันเลยฮะ
炉
嗯，然后这个
炉渣滚哟，
行，因为我怕太大了，我就不敢
หืม
炉渣滚，
点多，慢慢再点吧。
炉渣滚的我姐姐。
这个的话，它就是可以连几次还是说没有？
เขาบอกว่า เขาบอกมามาให้ทำให้ก่อนฮะแล้วก็เจเจก็เลยเอาด้วยนะฮะ
就是到时候再加就
ชื่อชื่อชื่อทรงอะไรอันนี้ ภาษาจีนชื่อชื่อทรงอะไร
那先这些嗯，
จำไม่ได้เหรอ
嗯，
เดี๋ยวต้องถามมามานะ
อันนี้เหรอคือดูจากอินเทอร์เน็ตก็เลยทำให้
อ๋อไม่มีชื่อเหรอ
ไม่มีชื่อ
ตั้งตั้งเองดิ
อะไร
<laughs>
漫画团。
<laughs> ก็เรียนหลายแบบอยู่เดี๋ยวจะทยอยทำให้มันเด็กผู้หญิงเนาะ
อ่ะน้องแซนดี้ตื่นแล้ว นะฮะผมเบี้ยวเลย
สวัสดีค่ะ
นะผมเบี้ยวเลย เออยังเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นอ่ะไม่ไม่คุยไม่คุยอ่ะ
你我的。
อ่าๆให้เขาเล่นนะ
อ๋อโอเค
ก็คือที่จริงติ่มซำของที่ lijiang ยังไม่มีเจ้าไหนที่แบบทำแบบ อร่อยมากเหมือนที่เราเคยไปกินกวางโจวอะแต่มีคนบอกว่า
อ๋ออันนี้เป็นเป็นของ อาหารกวาง
กวางโจวกวางตุ้ง
ของอาหารกวางตุ้งนะฮะ
อืม แล้วเขาบอกว่าเจ้านี้ก็โรงแรมนี้ก็คือเขา
小可爱，我想跟夏夏做，我要跟夏夏做，
ใช้พ่อครัวของอันเนี้ยมา
ใช่พ่อพ่อครัว
我要跟夏夏
บอกว่าทำ
อ๋อใช้เชฟ
做。
คุ้มค่านี้ไม่รู้จริงไม่จริงเดี๋ยวต้องชิม
ของมณฑลกวางตุ้ง อ่ามีคนบอกว่าอร่อยกันนะแต่จริงไม่จริงเดี๋ยวต้องดูครับ
先把你就跟夏夏。
วันนี้เจียวเขาจะสั่งมาทีละเล็กละน้อย สั่งมาครั้งละ มีสั่งมาเมื่อกี้เท่าไหร่ครั้งแรกเนี่ยสี่ห้าอย่าง
น่าจะสิบกว่าอย่างไม่รู้แต่มันชิ้นเล็กอะ
เมื่อกี้บอกผมว่าสั่งมานิดเดียวผมสิบกว่าอย่าง
เขาบอกว่าไม่ใช่
ของมันเยอะอะ
แต่นี่มันไม่มีปัญหาเพราะว่าเรา เราสั่งได้เรื่อยๆเราก็
จะกินข้าว
เขาบอกว่ามีเออ
ถ้วยมันเล็กๆเหรอ
แค่ ถ้วยมันเล็กแบบ
อ๋อถ้วยมันเล็กๆอย่างนี้ก็สั่งเลยสั่งมาเยอะนะฮะ
อย่างแบบนี้มันใหญ่ๆไม่ใหญ่ๆแต่ข้างในมัน
อ่ะอันนี้อันแรกครับอันแรก อ๋อจริงๆบอกว่าถ้วยมันจานมันใหญ่แต่ข้างในมันเล็กอันนี้เป็น
กินเล็ก
หนูใช้อันเนี้ยหนูใช้อันนี้
ถั่วครับ อืม
อืม เนี่ยอ่ะ
อ๋อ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 
อ่ะอันนี้ของหนูของหนู เดี๋ยวมามาใส่น้ำให้ใส่น้ำให้
อุ่น
ตีนไก่
เอ่ออันนี้เป็นเท้าไก่นะฮะ
ตีนไก่
เออ อันนี้เป็นอะไรครับ
อืม กระเพาะหมู
กระเพาะหมูฮะใช่ไหม
อ่ะ อืมไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเสือแซ่จะจับ
อ่าอันนี้เป็นของหวานนะฮะ
要吃
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะให้ไม่ต้อง
เหมือนเอ๊ะนี่มันมันขนมชั้นเนี่ย
ว้าข้าวฟู
อืมขนมชั้นนะ
ว้า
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 อันนี้อะไร
ว้าว้า
อันนี้泡芙อ่ะ
ข้าวฝู
ข้าวฟู
ที่ข้างในเป็นครีมอ่ะ
ว้า ว้า
ชีชี 先先不动
ว้า
อ๋อ
行不行？
เอ๊ะผมจำชื่อไม่ได้เอแคร์หรือเปล่าที่ข้างนอกเป็นขนมปังข้างในเป็นครีมใช่ไหมอ๋อเอแคร์นะฮะ
ว้า
อันนี้ทาร์ตครับผม
ไม่ใช่ทาพุดดิ้ง
อ่ะอันนี้พุดดิ้งเหรออ๋ออ๋อพุดดิ้ง
อ๋อโอเคค่ะ
หนูอยากกินอันนี้
หน้าคล้ายๆทาร์ต
หนูอยากกินอันนี้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรอีกที่เรา
แบ่งให้小霞ไม่ใช้มือ
ที่ไป 必胜客ตรงนั้นหมาจ้าง
อืม
เหมือนเลย
เดี๋ยวหมามาทำให้
อืมอืม
แบ่งแบ่งหน่อยแบ่งให้小霞นิดนึงอ่าอย่างเนี้ย
โอเค โอเค
อ่าหนูขนมชั้นอร่อยไหมคะ
อร่อย
หวานไหม
อันนี้หวานหวาน
อันนี้หวานหวานนะคะ
อันนี้เป็น
อืม
เขาใช้冰糖
อ๋อเขาใช้ปีงถัง
เขาจะปิ้ง
<laughs> บอกด้วยนะว่าเขาใช้น้ำตาล
啊对对，还有一套是
น้ำตาลแบบเย็นๆนะครับเขาบอก
小小旁边
下下的下下的
อ่ะอันนี้ของเชชะอันนี้ของเชชะ
อาชีขนมชั้นเป็นไงบ้าง
下下的
เป็นไงบ้างคะ
มัน
หวานมากไหม
เหมือนเหมือนที่เคยกินที่ประเทศไทย
อันนี้ให้เขากินอันนึง
ใช่ประเทศไทยมีขนมชั้นไงแต่ว่าที่ประเทศไทยจะหวานหวานหน่อยอันนี้หวานไหม
ชีชี
อันนี้หวาน
หวานนะอ่า
ชีชี
อ่าอันนี้อะไรปอเปี๊ยะอะไร
นมสดทอด
ปอเปี๊ยะอ๋อเอาไม่ใช่ปอเปี๊ยะเหรออันนี้เป็นนมสดทอดครับ
要这个，要这，要这个。
อ้าวจริงๆกินก่อนนะครับ
อ่ะหนูจะกินอันไหนหนูจะกินอันไหนหนูจะกินอันไหน
อร่อยไหมนมสดทอด นมทอด
อันนี้
นมเหรอ
อ้าวเป็นนม
วางเฉย
นึกว่าเป็นอะไร
เปรี้ยวๆเหรอ ทำไมทำหน้าอย่างนี้ไม่อร่อยแน่เลย
ไม่ใช่ยังไม่ได้กินอร่อยดิอร่อย
เปรี้ยวเปรี้ยวไหมอันนี้เป็นนมเปรี้ยวหรือว่านมธรรมดา
ๆ小雪จะกินอันไหนก็กินอันนั้นก่อนถ้ากินไม่หมดมามาจะ
ไม่รู้
ให้ป้าป่าชิมหน่อยป้าป่าจะได้บอกได้จีซีบอกไม่รู้อ่ะ
妈妈，我都没吃那个。
เอามาให้ป้าป่าก็ได้อันเนี้ยมา เออซีป้อนนะฮะ
ตา กินเยอะจัง
อืมอืม
ไม่อันนั้นเป็นของเจเจแล้ว
อืมอร่อย ต้องใช้นมอะไรทอด
นมสดนมสดทำให้เป็นก้อนแล้วก็ไปทอด
เนาะ
อันนี้ของหนูอันนี้ของหนูเจเจเอาอันนี้ไปก่อน
อืม อร่อยมากอ่ะ เออ
เดี๋ยวจะสั่งให้
ข้างนอกมันกรอบเนี่ยแล้วข้างในมันเหมือนแบบ
พี่แนน
เหมือนโยเกิร์ตอะแต่ว่าไม่ไม่ได้เปรี้ยวนะฮะเป็นนม หวานๆนิดนึง อ่านี่ซีกินกินเอแคลร์นะฮะ
อันนี้เป็นจีกันอ่ะ
อ๋อ มันติดกันอ่าอ่า
ตรงนี้มันมี
อืม
เขาบอกว่าขอกินหน่อย
นั่นนะ
จะ ขอกินหน่อย
แซนดี้จะกิน
เขาจะกินกิน
แซนแซนแซนดี้เรียกเรียกจีจีฮัลโหลฮัลโหล
เขาบอก生日快乐，Happy birthday to you
อ๋อ生日 快乐อ๋อ 生日快乐ก็คือ ขอกินเค้กเพราะว่าตอนนี้ อะไรที่มันเป็นเค้กเค้กเนี่ยเขาจะเรียก生日快乐นะฮะ ร้องเป็นเพลง Happy Birthday นั่นเองแบบภาษาจีน
เดี๋ยว หนูเดี๋ยวจะสั่งให้เพราะตอนนี้หนูกินก่อนเลย
อ่านี่เอแคร์เป็นไงบ้าง
อ่ะ
เนี่ยข้างในเป็นครีม
นั่นแบบแบบ
อ่าป้ามาชิมอีกอ่าโอเค
คำเดียวเลย
นี่ก่อนไหม หนูกินอันนี้ก่อนไหมข้าวหัว
จืดจืด
อืม อืม โอเค เขาทำคุณภาพดี
มันจืดจืด มันจืดจืด
นะครับ
รสชาติก็อร่อยเนาะ
อืม
สั่งให้เด็ก
อันนี้บะหมี่ครับถ้วยเล็กๆบะหมี่
强
อืม
เกี๊ยวเหรอเออบะหมี่เกี๊ยวนะฮะ
อืมบะหมี่เกี๊ยวผม
อันนี้ถ้วยเล็กๆนะฮะเนี่ย
走吧
เท่าเท่าฝ่ามือผมเองนิดเดียว
อืมไม่ไม่ ไม่ไม่
走吧牛郎。
ซีซี
อ่าต่อไปหนูแล้วหนูจะชิมอะไร
他不会用
มา
อืมกินบะหมี่
ชิมอะไร อันนี้ไหมอันนี้ไหม
อันนี้
เออหนูชิมอันนี้ไหมมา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 
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้
เดี๋ยวให้น้องก่อน
อ๋อถั่วเหรออ๋ออ๋อกินถั่วกินถั่วกินถั่วจ้ะ
อืม คุณภาพดีมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็น เขาใส่酱油
อ๋อเขาบอกว่าอันนี้เป็นใส่ซอส
อร่อยไหม
อ่าเป็นยังไง เป็นไงคะ อันนี้เขาใส่ซอสจริงเหรอ
上面上面有一点糖，
啊，饺子吗？
อ๋อเขาบอกว่ามีน้ำตาลนิดๆนะฮะแล้วก็มีซอสด้วย
你要
อืม
一个有点脆。
อ๋อแล้วก็กรอบครับพูดภาษาพูดภาษาจีนนะชุยแปลว่ากรอบฮะ เขาว่าถั่วกรอบนิดนึง พูดภาษาไทยที่กรอบค่ะ
我们狗啊，拜拜。
อืม
อืม
แต่ถั่วนี่ครับ มันกรอบมากเลยอ่ะโอ้โห
别开车。
คือกรอบแต่ไม่ไม่ไม่ใช่แข็งนะคือมันกรอบแล้วมันไม่เหนียวด้วยอร่อยมากฮะถั่ว
检查一下，你用这个，它它吃表面。
อ่ายืนยันครับมันยืนยันหน่อยผมจะลองกัดได้ได้ยินเสียงเปล่าฮะ
嗯，
ได้ยินเปล่าไม่รู้นะอืม
我我
อ่าหนูจะบอกอะไรคะ
อันนี้ อันนี้面条被
อ๋อบะหมี่อ่าเป็นไง
烤筛饺子，我烤
อ๋อเขาบอกว่าบะหมี่
里面有肉。
ข้างในมีเนื้อและมีเกี๊ยวแล้วข้างในมีเนื้ออ่า คือตอนเนี้ยภาษาไทยเนี่ย
วันนี้เย่
ซีจีจะเก่งสุดนะฮะแล้วก็รองลงมาก็สโนสโนวี่ฮะแต่ว่าแซนดี้นี่ยังพูดไม่ค่อยได้
爸爸ดู
อันนี้เป็นอ๋อเย่อันนี้อันนี้อันนี้เท้าไก่ฮะ
เย่
姐姐บอกว่าอันนี้อร่อยนะ
เท้าไก่ฮะ ชูสองนิ้วครับ
ไม่รู้ให้หนู
โอ้โห อ่านี่อะไรซีเปิด อันนี้
อืม
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นเนื้อสด
ลูกชิ้นเนื้อเหรอลูกชิ้นเนื้อสดเหรอโอ้ต้องชิมหน่อยต้องชิมหน่อย
อืม 谢谢เสียเงินเยอะนะบอกว่าอิ่มแล้วนี่แบบ
เฮ้ยเฮ้ย อืม
เดี๋ยวหนูไม่กิน
คือเป็นลูกชิ้นที่เพิ่งปั้นมาเหรอฮะ ปั้นแล้วก็ แล้วก็ลวกมาครับเพิ่งปั้น อันนี้แบบลูกชิ้นสด อืม เป็นเนื้อสดเลยฮะ
要不要？
อืม อร่อยดี
确定是。
แต่มันจะไม่เด้งนะ เพราะมันมันมันสดสดอยู่ฮะ มัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่สารทำให้เด้งนะฮะ
ใช่อะ
อันนี้คืออะไร
ยำผัก
ยำผักอะไรอ่ะ
那能上这个？
ผักชื่อ相思菜นะตัวนี้
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องชิมดูฮะ นี่ผักที่นี่หรือเปล่า
อืม
ฮะผักที่
姐姐的弯弯。
ไม่เคยไม่เคยกินฮะ
อร่อยมากลากอะไรไป
อืม
อร่อยเลยอ่ะ
ผักกรอบมากเลยโหแต่เผ็ด เฮ้ยเขา
น้ำที่เขาราดไปอร่อยเลยอ่ะ
ราด น้ำที่เขาราด น้ำที่เขาราดเนี่ยใสๆเนี่ยเผ็ดฮะ ไม่รู้น้ำอะไร อืม อืม แต่ผักกรอบมากเลยอ่ะ
อัน
อันนี้
อันนี้ก็เกี๊ยวเหรอ
นี้คือปกติเป็นอาหารกวางตุ้งอยู่แล้ว
ปอเปี๊ยะสด
แต่ที่ข้างในเนี่ยเขา
อันนี้เกี๊ยวเหรอ
ปอเปี๊ยะ
ใส่วัวจามารี
是啥呀？อันนี้เกี๊ยวเหรอ
อ๋อ ปอเปี๊ยะเนื้อวัวจามรี
ใช่ผักของที่นี่
อันนี้คือเกี๊ยวเหรอ
เนื้อยักษ์นะฮะ ยักษ์ อืม
อันนี้คือเกี๊ยวเหรอ
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะเนื้อ
อะไรคือปบยะ
ปอเปี๊ยะก็คือที่ซีกินนั่นแหละ ปอเปี๊ยะสด อืม คนไทยเรียกไง
要咬到你的小碗里。
เป็นไง ถ้าไม่หวานนี่ชอบอ่ะเนี่ย
我们
ได้อยู่อะเค็มๆเหรอ
อืม
ผมบอกว่ามันเผ็ดนะซีซีบอก จะลองชิมดูหนึ่งหนึ่งหนึ่งก้านนะแต่เตรียมน้ำไว้แล้วครับ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
เห็นไหม เผ็ดนะ หรือว่าก้านเดียวไม่ค่อยเผ็ด อ่ะเผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว เผ็ดเผ็ดมากด้วยนะฮะ อันนี้มาใหม่อะไร
พุทราน้ำตาลแดงขนมพุทราน้ำตาลแดง
ขนมพุทราน้ำตาลแดง
แล้วมามาเกะ
นี่อิ่มแล้ว
อันนี้เป็นอะไร ขนมอะไร อ่ะ
ขนมจะตักที่
谢谢好的好的给你
อ่ะระวังตกระวังตกค่ะระวังตกค่ะจะกินยังไงเนี่ยอ่า
อันนี้ อันนี้จะกินที่ตรงนี้
谢谢
อ่าโอเค อ๋อตักตักเอาให้ป้าป่าเทไปให้ไหม
知道了给你你说两岁不大
หรือว่าหนูใช้ช้อนกิน มา
ใช้ช้อนกิน
อ่าเอาสิ อันนี้มันเป็นยังไงอ่ะ
这边给你加杯水。
อ๋อครับอ๋อ เติมน้ำ อ่า หนูจะกินเลยใช่ไหม
会เล็กๆอันนี้会เล็ก
ค่ะค่ะค่ะอ๋อ นี่เป็นถ้วยเล็กๆถ้วยเล็กๆอ่ารสชาติเป็นยังไงคะเนี่ย
ตรงนี้เป็น 有梨子和二小珍珠。
อืม
อ๋อ เขาบอกว่ามีสาคูฮะ เป็นมุก อ่า เป็นมุกต้องเรียกว่ามุกดีกว่า เป็นมุกแล้วก็มี เป็นอะไรนะ หลีจื่อเหรอ
มะม่วง
อ๋อ เป็นมะม่วง มะม่วงกับ กับมุกอยู่ข้างในฮะ อันนี้
เดี๋ยวมามาให้มามาให้
อันนี้
อ่าซีซีจะลองชิมอันนี้นะครับ อันนี้ขนมพุทราน้ำตาลแดง
กี่จัง
อ่าซีลองชิมที่เป็นไง
เอ๊ะกี่จัง
อ่า มันเหนียวเหนียวนิดนึง เป็นไงครับ
ยังไม่ได้
เคี้ยวไม่ค่อยได้มันเหนียวเหนียวนิดนึงฮะ หวานไหม
ไม่รู้
ไม่ได้หวาน
อ่าป้าปากชิมอีกแล้วอ่ามามามา
ไม่ได้หนูกินข้าวนิดเดียวมามาสั่งบะหมี่มาให้เอาไหม
ไม่
บะหมี่
จุดสำคัญอยู่ที่ว่าตอนที่ซีซีเอาเข้ามาที่จมูกผมเนี่ยหอมมากหอมน้ำตาลแดงนะครับที่นี่คือน้ำตาลแดงมันหอม
给你们一人一个
ไม่หวานครับ
อืม
หวานนิดเดียวแต่มันหอมมาก อืม
不用你请按。
เออซีซีบอกว่าเก้าอี้นี้สวยดีฮะเออชมเก้าอี้นิดนึงนะครับ อ่าเหมือนบันไดนะฮะ
三个。
โอ้ยปอเปี๊ยะนี่ก็อร่อยมากฮะ
尝尝手啊。
ให้ให้ให้ดูหน้าตา คือมันเหนียวนุ่มมาก ๆ เลยฮะ เหนียวนุ่มมาก อันนี้อะไรอ่ะ
这个也收了吧。
อันนี้เต้าหู้ไข่เหรอ
豆腐呃，豆腐ของ云南นี่ข้างใน
อ๋อ
อันนั้นอ่ะเราเขาก็
อืมอันนี้ซีซีขอซ้ำฮะ แต่ว่าอันนี้คืออะไร
อืม
เยมโร อ๋อเยมโร เยมโรนะฮะ เยมโรชาเขียวครับ อันนั้นคืออะไร
เขาบอกอร่อย อันนี้เป็นข้างในเป็นเนื้อนะ แต่เขาทำเป็นอย่างเงี้ยคือทำเป็นหมู หมูที่แบบว่ามานิดนึงอะไร
อ๋อ เป็นไส้ไส้หมูข้างในไส้หมูแดงอะไรพวกนี้นะฮะ
ลองชิม
อันนี้มาใหม่ครับนี้ซี่โครงเต้าเจี้ยวฮะโอ้ชิมชิมให้ทุกอันไม่ได้เลยเพราะว่ามาเรื่อยๆครับ ซี่โครงเต้าเจี้ยวนี่อร่อยมากฮะ มันอืมมันหนึบหนึบแล้วก็แบบว่าหอมกระเทียมด้วย หอมเต้าเจี้ยวด้วยครับ ไม่เค็มมากอืมอร่อยสุดเลย อันนี้จริงๆ
แล้วตรงนี้
มาพักย่อยอาหารข้างนอกนี่ฮะ
ป๊าป๊าไม่ใช่แล้วมาจับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อ เป็นเตาเอ่อเป็นเตาบาร์บีคิวข้างนอก outdoor ฮะ สังเกตครับที่นี่คือ lijiang นะครับ ดูสถาปัตยกรรมเขาก็ยังทำแบบ lijiang นะฮะอ่าพวกหลังคาพวกเนี้ยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับข้างนอกบรรยากาศ เมืองโบราณ lijiang ฮะ ตรงเนี้ยเขาเป็นเป็นเอ่อเป็นโรงแรมนะครับ พื้นที่โรงแรม แต่ว่าเขาก็ตกแต่งแบบสถาปัตยกรรมแบบ lijiang โบราณ นี่เป็นโรงแรมหมดเลยฮะ ทีนี้เนี่ยที่จริงโรงแรมเขาก็มีถึงตรงสุดซอยตรงนี้นะฮะแต่แล้วก็ข้างหลังนั้น ข้างหลังสุดนั้นก็จะเป็น เอ่อเมืองโบราณ เมืองโบราณของจริงละคือมันมันต่อกันไปเลยฮะ คือถ้าถ้าเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าถ่ายจากข้างบนมานะใช้โดรนหรือว่ามองลงมาจากข้างบน ก็จะ ดูไม่ออกเลยอะว่ามันก็นึกว่าตรงนี้เป็นส่วนของเมืองโบราณไปด้วยเลยนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆกันมันเชื่อมกันหมด
姐姐，
โอ้ยยังกินได้อยู่เหรอ อันนี้อะไรซุปซุปถั่วแดง อันนี้มันเป็นหวานหวานหรือเค็มเค็ม ให้ป้าป่าชิมอีกหนูบอกก็ได้หวานเหรออันนี้แบบหวานเออไม่กินแล้วป้าป่าแบบสุดๆแล้ว
อืม หวาน หนึ่งคำ
อ๋อหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งคำ
星星，一闪一闪亮晶晶，我有大盘了。
我拿姐姐的给他用呢。
一，
哎呀，又掉了。
一，小星星，一闪一闪亮晶晶，满天都是小星星。
啊啊，หนูไปไปได้เลย
โอเคอิ่มกันทุกคนเลยครับ
ค่ะ
กินลึกพื้นเลย
ใช่เลยค่ะ <laughs> เออถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และ
แล้วจะ
กระดิ่ง
ตั้งตึง
แจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะ
แล้วก็มือ
เออแล้วก็ถ้าอยากจะดูคลิปทั้งหมด น่าจะ สองร้อย กว่าคลิปแล้วให้กดไปที่ตัว i ด้านไหนไม่รู้ด้านซ้ายด้านขวานั่นแหละนะฮะ ก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ โอเค แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์
ตั้งขวา
โอเค แล้วจันทร์ถึงศุกร์ผมก็สอนพวกทำธุรกิจออนไลน์
ไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เอา
ขายของออนไลน์
ไม่ดึงผมไม่ดึงผม
<laughs> หาเงินออนไลน์พวกนี้นะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ